สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแม ชาแนลนะคะ นางแมนำรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมพันเนตรพันกรนำมาฝากท่านผู้ชม และได้ขอพรจากท่าน ขอพรอันประเสริฐ ขอพรอันเป็นเลิศ ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการค่ะ วันนี้นำความฝันในคืนวันโกนต่อด้วยเช้าวันพระมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ฝันแรกนะคะ ผู้หญิงฝันว่าขี่รถกระบะสีดำของพี่สาวกลับจากทำบุญ แล้วมองไม่เห็นป้ายทะเบียนรถ ความจริงแล้วพี่สาวไม่มีรถกระบะ เขามีรถเก๋งทะเบียน 350 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ารถตัวเองหาย แล้วหาเจอคนที่ขโมยรถ กลับกลายเป็นพระขโมยรถของท่าน ท่านผู้ฝันไม่แน่ใจรถคันที่ฝันถึง ท่านมีรถสองคันทะเบียน 587 และอีกคันหนึ่งทะเบียน 30 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นตัวเลขอยู่ที่ตอไม้ 08 แล้วยังเห็นที่แผ่นไม้เก่าๆ เป็นตัวเลข 08 ซึ่งเป็นตัวเลขเดียวกันอีกด้วย ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ารถถูกขโมยหายไปจากที่จอดที่อยู่ในวัด ในฝันท่านร้องไห้หนักมากเลย รถที่ท่านฝันถึงทะเบียน 42368 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าลอตเตอรี่ของประเทศเพื่อนบ้านประเทศลาวที่ออกในฝันเป็นหมายเลข 118 หรือว่า 113 ท่านมองไม่ค่อยชัด แต่เห็นชัดมากที่สุด ตัวเลขขึ้นอยู่บนธงชาติของประเทศเพื่อนบ้าน ตัวใหญ่มากเลย หมายเลข 95 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าจับกุ้งอยู่ที่หน้าบ้าน แล้วคืนต่อมายังฝันว่าสามีเอาปลามาให้เยอะมาก สามีของท่านเขาอายุ 32 ปี บ้านเลขที่ที่ท่านจับกุ้งเลขที่ 179/181 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าน้ำไหลหลากเข้ามาในบ้านเยอะมาก ทั้งชั้นบนชั้นล่างมีแต่น้ำทั้งนั้นเลย บ้านที่ท่านฝันถึงเลขที่ 29/2 หมู่ 6 ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันว่าขี่รถกลับบ้านแล้วหลงทางทำให้รถพุ่งลงคลอง รถที่ท่านฝันถึงทะเบียน 2.5 64 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ารถของน้องเขยจมน้ำแล้ววิ่งไปช่วยไม่ทัน รถที่ท่านฝันถึงทะเบียน 5399 ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันว่าตัวเองได้เดินลุยน้ำเหลืองของคนที่เสียชีวิตแล้ว น้ำเหลืองสูงเท่าหัวเข่าของท่านผู้ฝันเลย คนที่ท่านฝันถึงเสียชีวิตไม่ทราบเป็นใคร ปัจจุบันท่านผู้ฝันอายุ 24 ย่าง 25 ปี ท่านเกิดวันที่ 4 เดือน 10 พ.ศ. 2543 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงมีหลายความฝัน ฝันว่าทำกับข้าว ฝันว่าจัดดอกไม้ แล้วยังฝันว่ามีคนแก่มาจูบ แล้วถามเขาว่าเขียนเลขอะไร ในฝันเขาเขียนตัวเลขตอบกลับมาเป็นหมายเลข 67 69 และ 79 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองได้ไปอาบน้ำที่บ้านของเพื่อนบ้าน บ้านของเพื่อนบ้านเลขที่ 144/2 ซึ่งปัจจุบันแล้วเปลี่ยนเป็นบ้านเลขที่ 88/7 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าได้ไปไหว้พระที่ไหนสักแห่งหนึ่ง แล้วเห็นเลขธูปที่กระถาง เห็นเป็นหมายเลข 124 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าได้ยินเสียงประกาศรางวัล ในฝันเขาประกาศรางวัลหมายเลข 535 575 ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันเห็นผู้หญิงยืนหันหลังให้ แล้วเขาบอกตัวเลข 510 และ 702 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าบ้านตัวเองไฟไหม้ ในฝันท่านร้องไห้หนักมากเลย บ้านที่ฝันถึงเลขที่ 43 หมู่ 2 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองถูกตำรวจพังห้องเพื่อจะมาจับ เขาบอกว่าท่านทำผิดกฎหมาย ในฝันท่านยังบอกกับเขาว่าไม่ได้ทำผิดอะไรนะ ตำรวจมาจับที่ห้องเลขที่ 202 ปัจจุบันท่านผู้ฝันอายุ 43 ปี ท่านเกิดวันที่ 29 เดือน 5 พ.ศ. 2525 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าได้ไปซื้อลอตเตอรี่กับพี่สาวกำลังเลือกซื้อ แม่ค้าชี้ให้ดู พร้อมพูดบอกว่ามีเฉพาะตัวเลข 8 เท่านั้น ในฝันท่านมองเห็นเลข 8 ตัวเดียวเป็นสีแดง แล้วจึงเอาลอตเตอรี่เลขท้ายหมายเลข 38 และได้จ่ายเงินไปจำนวน 100 บาทอีกด้วย ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าได้อาบน้ำให้กับลูกชายกำลังเช็ดตัวให้เขา แล้วมีหนอนตัวใหญ่มากไต่ออกมาจากหัวลูกชายเยอะมากเลย ท่านมองดูที่หัวของเขาเป็นแผลเป็นรูใหญ่มาก ความจริงลูกชายของท่านเขายังสบายดี เขาอายุ 5 เดือน เกิดเมื่อวันที่ 22 เดือน 9 พ.ศ. 2567ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าได้ไปบ้านสามี และได้เจอกับทวด2คน อายุมากกว่า100 ปี ซึ่งทุกคนใส่ชุดขาวกันหมด ความจริงท่านไม่เคยเห็นท่านทวด2คนนี้ เขาเสียไปนานแล้ว อยู่ที่บ้านเลขที่ 106/4 ปัจจุบันคนฝันกำลังท้องได้ 8 เดือน อายุ 25 ปี ฝันต่อมานะคะจะเป็นความฝันสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ ผู้หญิงมีหลายความฝัน ฝันว่ายิงปืนสั้นปืนยาวหลายนัด แล้วยังฝันเห็นแฟลตตรงข้ามไฟไหม้ ในฝันท่านได้ช่วยเขาดับไฟ ขณะที่ออกจากบ้านจู่ๆประตูหลังบ้านยังหลุดออกมาอีกด้วย บ้านของท่านเลขที่ 864/29 ส่วนบ้านที่ไฟไหม้เลขที่ 856 แนวทางตัวเลขจากความฝันเป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะนำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่าน ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ